ตรตายตัวเลยว่า มรรคเนี่ยจะต้องเป็นอย่างนั้น ก็คือว่ามรรคเนี่ยมรรคมีองค์8เนี่ย จะเป็นอย่างนั้น การที่ว่า คนที่เห็นว่า ตัวเราทั้งหมดเนี่ยการยึดมั่นนั่นแหละทำให้เราเนี่ย ยึดมั่นตัวเราเนี่ยทำให้เราคิดว่าเรามีอยู่ เราคือขันธ์ห้าขันธ์ห้าเป็นเรา แล้วเมื่อเรามีอยู่เข้าใจอย่างนั้นแล้วเนี่ยจิตถึงได้ซ่านไป สู่อารมณ์ภายนอก การที่จิตซ่านไปในอารมณ์ภายนอกเนี่ย ก็นำมาซึ่งความเป็นทุกข์ การซ่านไปในอารมณ์ต่างๆที่มีอยู่นั่นเอง เหตุของมันก็คือว่า เราจะต้องทำลายอุปทานตรงนี้ การเข้าใจอย่างนี้เนี่ยว่าทุกข์อย่างนี้ เหตุของความปรุงแต่งทั้งหมดที่เป็นทุกข์เนี่ยมาจากการยึดมั่นตัวเรานี้เป็นตัวตน การยึดมั่นตัวเราเป็นตัวตนนี้เป็นเหตุของความทุกข์นี้มีตรงนี้ถึงได้มีตรงโน้นมีอารมณ์โน้น ถ้าไม่มีตรงนี้อารมณ์โน้นก็ไม่มี เขาเรียกว่ามีอหังการมะมังการก็มีมีอมะมังการมานานุสัยก็ปรากฏ หมายถึงว่ามีเราก็มีของเรามะมังการก็คือของเรามีอหังการก็คือเรา แล้วก็เมื่อมีแล้วก็มานานุสัยก็คือจิตที่ซ่านไป จิตที่ซ่านไปก็คือจิตที่ไหลไปสู่อารมณ์ก็ย่อมปรากฏฉะนั้นเหตุของการไปของจิตทั้งหมดมาจากอุปทานตรงนี้ ถ้าคนนั้นตีแตกตรงนี้ได้เนี่ย เข้าใจตรงนี้ได้แล้วเนี่ย คนนั้นชื่อว่ารู้แจ้งในอริยสัจสี่ และการรู้แจ้งของอริยสัจสี่เนี่ยเป็นมรรคข้อหนึ่ง ข้อแรก ความเห็นชอบ เห็นอะไรเห็นชอบเห็นทุกข์เห็นเหตุของทุกข์การดับทุกข์เห็นปฏิปทาไปสู่การดับทุกข์เห็นอริยสัจสี่แค่เห็นอริยสัจสี่นี้ก็ยากแล้ว ฉะนั้นมรรคมีองค์แปดในข้อหนึ่งสำคัญที่สุด ถ้าเราไม่เห็นข้อหนึ่งข้ออื่นก็ไม่เห็น ถ้าเห็นข้อหนึ่งข้ออื่นก็เห็นตามมา อันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่ว่า ข้อหนึ่ง ก็เกิดขึ้น แล้วก็การที่ว่าเมื่อเข้าใจในข้อหนึ่งได้ก็คือว่าเห็นทุกข์อย่างนี้เห็นเหตุของทุกข์อย่างนี้การดับทุกข์อย่างนี้เห็นข้อปฏิบัติไปสู่การดับทุกข์อย่างนี้แล้วเนี่ย ก็ดำริออกจากการที่ว่า จิตเราเนี่ยไขว่คว้าอารมณ์ต่างๆเข้ามาในจิตเองเนี่ยก็คือ คว้าทางกาม คว้าทางพยาบาท คว้าทางเบียดเบียนคือวิตกทั้งสาม ราคะโทสะโมหะนั่นเอง ฉะนั้นจิตคว้าไปอย่างนั้นถึงได้เกิดเป็นกิเลสขึ้นมาสามตัวนี้ ถ้าเราจะเอากิเลสสามตัวนี้ออกไปก็ต้อง คว้าอารมณ์อื่นมาล้างก็คือกามก็เนกขัมมะมาล้างพยาบาทก็อพยาบาทมาล้าง เบียดเบียนก็เรียกว่าไม่เบียดเบียนมาล้างก็คือ วิหิงสา กามก็คือเนกขัมมะ เนกขัมมะวิตก พยาบาทวิตกก็คืออพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตกก็คืออวิหิงสาวิตกมาล้างก็เป็นมรรคข้อสอง คิดว่าคิดง่ายๆก็คือว่าส่งจิตออกนอกเนี่ยเป็นราคะโทสะโมหะแต่เอาจิตพิจารณาตัวเนี่ยเป็นการล้างราคะโทสะโมหะนั้น ฉะนั้นการปรุงแต่งอย่างนี้เนี่ยทำให้เราเนี่ยสะ ล้างกิเลสของเราเนี่ยออก จนกว่าเราจะหมด ความเป็นหญิงเป็นชายอย่างที่บอกนั่นแหละว่าเห็นตัวเองก็เบื่อตัวเองเบื่อตัวเองก็เบื่อโลก เบื่อโลกก็เบื่อหญิงเบื่อชายเบื่อหญิงชายก็คลายธรรมชาติหญิงชายที่ออก แล้วคลายจนที่สุดแล้วเนี่ย คลายได้จริงๆ คลายด้วยความปรุงแต่งนั่นเอง คลายด้วยความปรุงแต่งว่าตัวเราไม่เที่ยงอย่างนั้นเป็นอสุภะอย่างนั้นเป็นอสุภะอย่างนี้ทำให้เราเห็นแจ้งตรงนี้แล้วก็คลายธรรมชาตินี้ออกมา จนในที่สุดเนี่ยเราคลายได้สำเร็จ คลายได้สำเร็จ จนในที่สุดแล้วเนี่ยจิตเราถึงได้สงบอย่าง เขาเรียกว่าสงบแบบถาวรได้ อันนี้ก็เป็นมรรคข้อสอง นะมรรคข้อสอง แล้วก็เมื่อเป็นอย่างนั้นเนี่ยการพิจารณาตัวเมื่อใดเนี่ยสมมติว่าเราจิตมาพิจารณาตัวเมื่อใดเนี่ย จิตอยู่ตรงไหนเนี่ยตรงไหนตรงหนึ่งของร่างกายเนี่ย อันแรกที่จะเกิดก็คือหนึ่ง เมื่อจิตอยู่ตัวเองเมื่อไหร่ก็ปิติย่อมเกิด จิตอยู่ตัวเองปรุงแต่งตัวเองเท่าไหร่เนี่ยปิติจะเกิดขึ้นมา เมื่อปิติเกิด ปาโมทย์ก็เกิด เมื่อปราโมทย์เกิดขึ้นมา ใจก็สงบ กายก็สงบใจก็สงบ เมื่อกายสงบใจสงบ ก็มีความสุขเป็นผล เมื่อความสุขเป็นผล ทำสองอย่างก็ย่อมปรากฏก็คือหิริโอตตัปปะ หิริโอตตัปปะเกิดขึ้นมาเนี่ยก็ย่อมชำระ หิริคือความละอายโอตตัปปะคือความสะดุ้งกลัว ต่อบาปทั้งหลายก็เห็นว่าบาปกรรมทั้งหลายหรือความชั่วต่างๆที่เรามีอยู่เนี่ย ไม่ควรแก่เรา เพราะการทำลายฉันทราคะตรงนั้นนะทำให้เราเนี่ย คลายความเป็นตัวตนออก เมื่อคลายความเป็นตัวตนออกได้เท่าใดก็คลายอกุศลธรรมออกเท่านั้น เมื่อคลายความเป็นอกุศลธรรมออกเมื่อใดหิริโอตตัปปะก็เกิดเมื่อนั้น เมื่อหิริโอตตัปปะเกิดเมื่อนั้น ก็ไปขัดเกลาทางกายวาจาของเราให้สะอาดขึ้น เมื่อขัดเกลากายวาจาของเราให้สะอาดขึ้นก็เรียกว่าวาจาชอบการงานชอบอาชีพชอบก็เกิดขึ้น อันนี้เป็นมรรคข้อ3ข้อ3ข้อ4ข้อ5แล้ว เมื่อเป็นดังนั้นแล้วเนี่ยความเพียรของเรามีระบบอย่างที่บอกว่าการพิจารณาตัวแล้วพิจารณาแล้วหายไปทิ้งไปแล้วไม่ได้พิจารณาใหม่แล้วหายไปทิ้งไปมันไม่มีมาตรฐาน เขาเราให้จัดมีมาตรฐานขึ้นมาเขาเรียกว่าความเพียรมีระบบ เช่นว่าคนนั้นพิจารณาร่างกายเนี่ยพิจารณาขึ้นมาไม่เห็นยังให้เห็นเขาเรียกว่าภาวนาประทาน พา พิจารณาไม่ตัวเราไม่เห็นแจ้งเนี่ยพยายามให้เห็นแจ้งขึ้นมาโดยการพิจารณาซ้ำๆซากๆทำอยู่บ่อยๆด้วยอุบายใดอุบายหนึ่ง พิจารณาปรุงแต่งนั่นเองอ่ะปรุงแต่งตัวเองว่าพิจารณาปรุงแต่งด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งให้เราเห็นตัวเองขึ้นมา ด้วยอุบายเหล่านั้น อย่างนั้นแหละเขาเรียกว่าปรุงแต่งให้มากเจริญให้มากทำให้มากตรงนี้เนี่ย แล้วก็ไม่เห็นยังให้เห็นขึ้นมา ที่ไม่เห็นยังให้เห็นขึ้นมาเขาเรียกว่าภาวนาประทาน ที่เห็นขึ้นมาบ้างแล้วเนี่ยรักษาไว้เขาเรียกว่าอนุรักขประทาน คือเห็นตัวให้รักษาความเห็นนั้นเป็นเครื่องอยู่ของจิตเนี่ยเขาเรียกว่าภาวนาประทานให้เป็นรักษาไว้นะ ที่ไม่เห็นให้เห็นขึ้นมาเขาเรียกว่าภาวนาประทาน แต่ที่เห็นแล้วรักษาให้เป็นเครื่องอยู่เขาเรียกว่าอนุรักขประทาน อนุรักขะถึงอนุรักษ์ไว้นั่นเอง รักษาไว้นั่นเอง แล้วก็ระวังจิตเนี่ยอย่าแอบไปออกคิด แอบหนีไปคิดภายนอก เมื่อรู้ตัวว่าตัวเอง